สวัสดีครับวันนี้นะฮะช่อง tongpaitongma นะฮะเข้าสู่ EP สามนะฮะวัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม วันนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็จะมานำเสนอ สถานปฏิบัติธรรมนะฮะพุทธเทวสถานนะฮะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะครับครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็น พระพิฆเนศนะฮะ องค์ใหญ่นะฮะนะฮะของสถานที่นี้นะฮะครับผม ครับครับก็เพิ่งจะใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่ก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะครับผมนะฮะแล้วก็เดินเข้ามานะฮะ ก็เดินมาหา พระพุทธชินราชนะฮะจุดนี้ก็เป็นจุด กำลังก่อสร้างอยู่แต่ก็ยังไม่เสร็จนะฮะครับผม นะฮะครับครับ กำลังลงสีอะไรกันอยู่นะฮะครับผมนะฮะครับผม นะฮะ ตอนนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยเเข้าสู่ EP สาม วัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรี เเราเดินทางจากวัด เขาทำเทียมนะฮะนะฮะ ที่สุพรรณนะฮะแล้วก็เดินทางเข้ามาสู่ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นพระพุทธชินราชนะฮะสวยงามมากนะฮะครับผม นะฮะ เอ่อด้านหน้าของเราเนี่ยเอ่อที่เราแผนภาพไปเนี่ยเราก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ หลวงพ่อมั่งมีแล้วก็หลวงพ่อรวยนะฮะครับผม นะฮะชื่อดีดี <laughs> นะฮะสวยงามมากนะฮะครับผมแล้วก็แผนภาพไปแล้วแผนภาพมานะฮะครับผม นะฮะ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงประวัตินะฮะครับผม เนื้อที่อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ไร่นะฮะเวลาเปิดทำการเนี่ย เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ นะฮะครับครับ ความเป็นมาของพุทธเทวสถานแห่งนี้ เอ่อเริ่มต้นด้วยคุณโชคชัยนะฮะ สุนทรวงกรนะฮะในปีพศ สองห้าสี่เก้า ได้รับมรดกจากพ่อตาแม่ยายนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นท้องนา พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่นะฮะครับผม คุณโชคชัยเนี่ยก็ได้มีฟาร์มนะฮะนิมิตถึง สมเด็จพระพุทธจารย์โตอยู่ประจำนะฮะนะฮะแล้วก็แล้วมีความเลื่อมใสและศรัทธานะฮะ ที่จะสร้างองค์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะฮะ องค์ใหญ่นะฮะครับผมที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะฮะครับผม นะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็น อองค์นาคราชนะฮะองค์นาคราชนะฮะครับผม สวยงามมากนะฮะสวยงามมากนะฮะองค์นี้เป็นองค์ นาคราชเก้าเสียนนะฮะครับผมครับครับ นะจุดนี้เป็นจุดใหม่นะฮะที่ก่อสร้างเสร็จนะฮะครับผมนะฮะ จุดใหม่ล่าสุดนะฮะครับผม นะฮะครับครับนะก็แถวนี้ก็จะเป็น ตระกูลของ นาคราชนะสี่ตระกูลนะฮะครับผม ตระกูลแรกก็คือสุวรรณนาคราชนะฮะ จะเป็นนาคราชตระกูลสีทองนะฮะครับผม และ ชัยยะ นาคราช นะฮะก็จะเป็นสีเขียวนะฮะชัยยะนาคราชนะฮะสีเขียวนะฮะครับผม นะฮะกุมภะกุมภะนาคราชนะฮะก็จะเป็นสีลุ้งนะฮะครับผม ส่วนสิงหานาคราชเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวอีกด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะฮะครับผมครับผมองค์นาคราชนะฮะครับผม สถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาก็ สร้างองค์นาคราชนะฮะแล้วก็ เอ่อ ตัวเนี้ยตรงเนี้ยนานาคราชนะฮะนาคราช สีพระองค์ สี่ตระกูลนะฮะสี่ตระกูลนะฮะครับผมครับผม สุวรรณนาคราชนะฮะครับผมสีทอง ชัยยะนาคา สีเขียว กุมพระนาคราชนะฮะ สีลุงนะฮะครับผม สิงหานาคราชเนี่ย สีดำนะฮะองค์นี้ฮะสิงหานาคราชสีดำนะฮะครับครับ ครับ แล้วก็ด้านฝาก็เป็นหลวงพ่อเสาวลีฮะครับผม แสดงถึงความโชคลาภนะฮะมีโชคมีลาภนะฮะครับผมนะฮะครับครับ ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ จะเดินทางนะฮะไปจุดๆนะฮะครับผมนะฮะ เออสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นพุทธเทวสถานเนี่ยนะฮะ เอ่อสิ่งที่คนที่เดินทางมาที่นี่นะฮะต้องมีการกราบไหว้ขอพรนะฮะ เอ่อมีอยู่ประมาณหกจุดนะฮะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ยสมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะพรหมรังสีนะฮะกับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะฮะครับผม จุดที่สองเนี่ยคือท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ประทานพรนะฮะ ไหว้แล้วจะได้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะฮะทั้งชีวิตนะฮะครับผม จุดที่สามเนี่ยพญาอนันตานาคราชนะฮะครับผม นะฮะบูชาก็จะได้แก้วแหวนเงินทองนะฮะจะได้ทรัพย์สิน เงินทองและโชคลาภนะฮะครับผมนะฮะ ข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นเอ่อ เอ่อเจ้าแม่กวนอิมนะฮะเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พร้อมบริวารต่างๆของเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ นะฮะ เข้ามาที่ พระพุทธเทวสถานแห่งนี้ที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยจุดที่สี่นะฮะ กุมารจุก ของวัดชัยมงคลนะฮะจะได้มีโชคมีลาภนะฮะ ถูกหวยนะฮะครับผมนะฮะครับผม จุดที่ห้าเนี่ยก็เป็นพระพิฆเนศนะฮะ นะฮะพระพิฆเนศเนี่ยก็ คือปางปางครอบครัวมีความสุขนะฮะด้านหลังนะฮะ นะฮะ จุดที่หกนะฮะก็คือลานพระราหูแปดทิศนะฮะใครมีทุกข์ก็จะได้ปัดเป่าความทุกข์ให้หายไปนะฮะครับผมนะฮะครับผมครับ จุดนี้ก็เป็นพระสังฆจายนะฮะพระสังฆจายนะฮะครับผมแล้วก็ เอ่อ เทพเจ้าฮะเทพเจ้าเซียนนะฮะเซียนเซียนแปดเซียนทั้งแปดนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็พวกจี้กงนะฮะ ครับผมแล้วก็ฮกลกซิ่วนะฮะ นะฮะจุดนี้เป็นของเอ่อเทพเจ้าคนจีนนะฮะจุดนี้นะฮะ อ่ะตอนนี้ฮกลกซิ่วนะฮะฮกลกซิ่วนะฮกลกซิ่วนะของ พุทธเทวสถานนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม พื้นที่ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดไร่นะฮะครับครับ ที่เราเห็นสร้างๆกันเนี่ยนะฮะก็ใช้งบประมาณสักสิบกว่าล้านนะฮะ ตอนนี้ใช้งบประมาณไปประมาณสิบกว่าล้านแล้วฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นเอ่อ เจ้าพ่อกวนอูนะฮะกวนอูนะฮะครับผมนะฮะกวนอูนะฮะครับผม และด้านหน้าของเราก็เป็นเ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วก็ บริวารของเจ้าแม่กวนอิมล้อมรอบนะฮะครับผมนะฮะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะของเทพเจ้าคนจีนทั้งหมดนะฮะครับผมสวยงามมากนะฮะสวยงามมากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะฮะครับผม ก็เป็นเชิงพุทธศิลป์นะฮะ ศิลปะวัฒนธรรมปูนปั้นนะฮะอยู่กลางแจ้งทั้งหมดนะฮะเป็นพุทธศิลป์นะฮะครับผมนะฮะสวยงามมากนะฮะครับผมครับครับครับ ที่บอกไปอะฮะที่เมื่อกี้กับผมเนี่ยได้บอกไปเนี่ย ใครมากราบไหว้ขอพรนะฮะที่พระพุทธเทวสถานแห่งนี้นะฮะมีประมาณหกจุดนะฮะครับผม สมเด็จพระจารย์โตท้าวเวสสุวรรณพญาอนันตนาคราชกุมารจุกนะฮะแล้วพระพิฆเนศ แล้วก็ลานพระราหูแปดทิศนะฮะครับผมนะฮะครับ ก็เดี๋ยวเราก็แผนภาพไปเรื่อยๆนะฮะครับผมนะฮะ นะฮะครับผมครับครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะฮะเป็นบริวารของเอ่อท่านเจ้าแม่กวนอิมนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็เทพเจ้าต่างๆนะฮะครับครับ สวยงามนะครับครับ นะฮะ ที่เราเดินทางจากอู่ทองเนี่ยมาอำเภอศรีประจันเนี่ยก็ใช้เวลาก็ สี่สิบห้าสิบ นาทีเหมือนกันนะ นะฝ่าจะถึงนะฮะ นะฮะเราถึงสถานที่เทวสถานแห่งนี้เนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณนะบ่ายสามละบ่ายสองกว่าบ่ายสามแล้ว ก็เหลืออีกที่นะฮะ วัดเขาดินที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ก็ ออกจากนี่ไปเนี่ยเราก็ต้องเดินทางต่อนะฮะ เอ่อไปที่วัดเขาดินนะฮะวัดเขาดินนะฮะครับครับครับ ก็วัดเขาดินก็เป็นลักษณะสไตล์ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่น นะฮะสไตล์ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะครับผมครับครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพรวมนะฮะครับผมนะฮะ พระสังฆจายองค์นั่งองค์ยืนนะฮะครับผมนะฮะ เทพเจ้าจี้กงนะฮะครับผม แล้วก็ แล้วก็เซียนทั้งแปดนะฮะครับผมแล้วก็ฮกลกซิ่วนะฮะครับครับ ครับมีหมดเลยฮะมีหมดเลยเทพเจ้าของคนจีนมีหมดเลย ด้านหน้าของเราก็เป็นฮกลกซิ่วนะฮะ เอ่อเรียงต่อมาก็เป็นเอ่อ เจ้าพ่อกวนอูนะฮะเจ้าพ่อกวนอูนะฮะแล้วก็ อาจจะเป็นเล่าปี่อะไรเงี้ย กวนอูกับเล่าปี่ก็อยู่ด้วยกันนะฮะครับผมครับ ตรงนี้ก็เป็น เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะฮะแล้วก็กราบไหว้ขอพรนะฮะครับผมแล้วก็แผ่นภาพสวยงามมากนะฮะครับผม เจ้าแม่กวนอิมนะฮะครับผม เจ้าแม่กวนอิมสวยงามมากนะฮะครับครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะองค์ใหญ่นะฮะกับหลวงปู่ทวดนะฮะ จุดนี้ก็จุดสำคัญนะฮะครับผมครับผมต้องกราบไหว้ขอพรนะฮะเนี่ยจุดนี้ฮะครับผม พุทธจารย์โตแล้วก็หลวงปู่ทวดนะฮะครับผมเกจิอาจารย์ทั้งสามนะฮะครับผม สาธุสาธุด้วยนะฮะครับผมครับครับ ก็จะทำให้ กราบไหว้ขอพรนะฮะ คิดอะไรก็ได้ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะฮะครับครับครับ ก็สถานที่เทวสถานแห่งนี้ก็เป็นเอ่อเป็นถือว่าเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ ส่วนบุคคลนะฮะครับผมนะฮะตรงนี้ก็เป็นพญาครุฑนะฮะพญาครุฑองค์ใหญ่นะฮะอยู่ด้านหลังเอ่อเกจิอาจารย์ใหญ่นะฮะ สมเด็จพระอาจารย์โตองค์ใหญ่นะฮะครับผมนะฮะอยู่อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็แผ่นภาพเข้ามานะฮะครับครับ ครับ เนื้อที่สี่สิบเจ็ดไร่นะฮะครับลงทุนไปก็ประมาณหลายสิบล้านแล้วฮะหลายสิบล้านแล้วฮะครับครับครับ จุดแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะ เอ่อจุดก็เป็นจุดเช็คอินใหม่ๆนะครับผม เพิ่งจะทำเสร็จนะฮะเสร็จได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นผมถามช่างอ่ะเขาเพิ่งเพิ่งจะทำเสร็จ นะฮะได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการทำแต่ละอย่าง พุทธศิลป์พวกนี้ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมนะฮะครับผม องค์นี้ก็เป็นพระพุทธเจ้านะฮะประทานพรนะฮะเป็นพระองค์ยืนนะฮะสาธุสาธุนะฮะครับครับ สวยงามนะสวยงามเป็น องค์ใหญ่มากเลยฮะครับผม องค์นี้ก็เป็นพระ พระพุทธศิวลีฮะศิวลีนะฮะครับผม นะฮะกราบไหว้ขอพรก็ได้มีโล่ มีลาภนะฮะมีโชคมีลาภอะไรพวกนี้ฮะครับผม เป็นพระอรหันต์เกี่ยวกับโชคลาภอยู่แล้วนะฮะ พระศิวลีนะฮะครับผมครับผม ก็กราบไหว้ขอพรสาธุสาธุด้วยนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะฮะในที่แห่งนี้นะฮะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ปางมามิชัยฮะครับผมนะฮะครับผมนะครับผมภาพรวมๆนะฮะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินผ่านไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็แผนภาพไปเรื่อยๆนะฮะครับผมผมมีหลายองค์มากเลยฮะครับผม พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เยอะมากนะฮะครับผมต้องกราบไหว้ขอพรหลายจุดผมใช้เวลาที่นี่เป็นชั่วโมงอ่ะหลายชั่วโมงอ่ะฮะครับครับ แล้วเราต้องเดินด้วยไงใช่ไหม เรากราบไหว้ขอพรแล้วก็ถ่ายทำด้วยแล้วก็ต้องเดินด้วยนะฮะครับครับเพราะด้านในนี่เขาไม่ให้รถเข้าไปนะเดินเดินอย่างเดียวนะครับครับ เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวขับรถเข้าไปไป ชนอะไรเขาเสียหายนะ นะฮะครับ เพราะมีพระรูปองค์ใหญ่บ้างองค์เล็กบ้างอะไรเงี้ยถอยหน้าถอยหลัง ไปโดนทรัพย์สินเขาเนี่ยฮะก็สถานที่นี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ นะฮะก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับคล้ายสำนักสงฆ์นะผมว่านะ คล้ายๆสำนักสงฆ์นะฮะครับผม ครับครับ ก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อพวก เอ่อเขาจะก่อสร้างต่อนะเอ่อเป็นอาคารสำหรับการปฏิบัติธรรมนะเออก็คล้ายๆกับสำนักสงฆ์นะฮะด้านหน้าของเราก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ นะฮะองค์เล็กนะฮะแต่ไม่ใช่องค์ใหญ่เดี๋ยวสักพักเราจะเจอท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะฮะ เอ่อท้าวเวสสุวรรณเอ่อปางรู้สึกว่าเขาแปลกๆนะ ปางประธานพรนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ปางประธานพรนะฮะ นะฮะครับผมนะฮะจุดนี้ก็เป็นจุดแบบสร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะครับ ส่วนใหญ่คนที่ออก YouTube ตอนแรกๆเนี่ยจุดนี้จะไม่มีนะไม่มีนะ เอ่อเริ่มต้นมาเนี่ยเราก็จะเจอพระพิฆเนศองค์ใหญ่เนี่ยนะฮะครับผมคนทำช่อง YouTube เอ่อ YouTube ก่อนเนี่ยก็จะไม่เจอนะไม่ได้เคยถ่ายทำนะฮะครับผมเป็นจุดใหม่จุดใหม่นะฮะ ก็ช่อง tongpaitongma ก็ถือว่าโชคดีฮะมาที่เทวสถานแห่งนี้ที่จังหวัดสุพรรณนะฮะครับผมเราก็ไปเจอจุดใหม่ๆนะเพราะว่าเขาเอ่อเริ่มก่อสร้างแล้วเริ่มเสร็จประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ได้ถ่ายทำพอดีนะก็ถือว่าโชคดีนะฮะครับผมยังไงก็เพื่อนๆก็มาดูช่อง EP สามนะฮะช่อง tongpaitongma นะฮะครับผมนะฮะด้านหน้าของเราก็เป็นพระราหูนะฮะครับผมครับครับ พระราหูนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องโชคชะตาเรานะ โชคชะตาราศีของเราอะไรเงี้ยคุ้มครองนะฮะครับผมครับกราบไหว้ขอพรนะฮะ พระราหูนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราก็น่าจะเป็นรัชกาลที่ห้าแล้วก็พระเจ้าตากสินนะฮะแล้วก็ พระนเรศวรนะฮะครับผมครับ ครับผมอ่ะตอนนี้ถึงแล้วฮะ อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้ก็จุดสำคัญนะฮะพญานาคราชนะฮะครับผม พญานาคราชนะฮะ พญาอนันต์อนันตนาคราชนะฮะพญาอนันตนาคราชนะฮะครับผม กราบไหว้ขอพรนะฮะก็จะได้แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัตินะฮะเงินทองโชคลาภ สาธุสาธุด้วยนะฮะครับผม นะฮะครับผม ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ พญาอนันตนาคราชนะฮะทั้งหมดนะฮะมีทั้งทุกเสียนเลยฮะ เก้าเสียนเจ็ดเสียนห้าเสียนนะฮะครบหมดนะฮะครับผมจุดนี้นะฮะ จุดนี้ นะสวยงามมากนะฮะเราก็แผนภาพนะฮะให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะ เอ่อตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นวัดสวยนะฮะ สุพรรณบุรี EP สามแล้วนะฮะไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ เอ่อได้รับชมด้วยนะฮะสวยงามมากนะฮะสถานที่แห่งนี้นะฮะ นะฮะพุทธเทวสถานนะฮะครับผมครับผม เนี่ยฮะพญานาคเจ็ดเสียนนะฮะครับผมมีทุกเสียนเลยครับผมครับ นี่ก็ห้าเสียนนะฮะครับผมนะฮะครบฮะครบทุกองค์เลยฮะครับผม ครับ มีสีลุ้งมีสีทองมีสีดำนะฮะ ครับ พญานาคสี่ตระกูลนี่มีครบอะฮะตรงจุดนี้นะฮะจุดนี้นะฮะครับผม ก็องค์องค์องค์ใหญ่สุดนะฮะแล้วก็ ที่เป็น องค์ประธานจริงๆเนี่ยก็เป็น พญาอนันตนาคราชนะฮะครับผม พญาอนันตนาคราชนะฮะครับครับ ก็เหมือนสวนพญานาคราชทั้งหมดเลยนะฮะครับผมครับครับครับ พื้นที่ดินที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะเทวสถานที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ พื้นที่ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดไร่นะสี่สิบเจ็ดไร่วันนั้นผมก็เดินครบเลยฮะนะฮะเดินครบเลย แล้วก็กราบไหว้ขอพรไปแล้วก็เดินนะฮะใช้เวลา ผมว่าใช้เวลาสองชั่วโมงนะในการเดินแล้วก็ถ่ายทำนะฮะ มาให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผมนะฮะครับผม เนี่ยพญานาคมีทั้งหมดสี่ตระกูลเลยฮะครบนะฮะครับผม แล้วก็กราบไหว้ขอพรนะฮะ นะฮะครับผมคือด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ปางประธานพรนะฮะครับผมนะฮะครับผม ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ปาง ประธานพรนะฮะครับผม จะได้เปิดดวงเปิดลาภนะฮะให้กับชีวิตนะฮะกราบไหว้ขอพรนะฮะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะครับผมจุดที่สำคัญนะฮะ เพื่อนๆนะก็เดินทางมาที่ เทวสถานแห่งนี้นะฮะครับผม ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะฮะครับผม เปิดดวงเปิดลาภนะฮะให้กับชีวิตนะฮะครับผมนะฮะครับผม ถ้าสายมูอะไรเงี้ยต้องมาที่นี่นะต้องมาที่นี่นะฮะครับผม นะฮะตรงนี้ก็เป็นพระราหูฮะพระราหู ไม่ใช่ว่าเป็นองค์ใหญ่ของพระราหูอย่างเดียวนะเป็นเขาเรียกว่าลานพระราหูแปดทิศนะฮะครับผมใครมีทุกข์นะฮะก็มาปรับเป่าได้นะฮะ ความทุกข์ก็จะหายไปนะฮะครับผมครับผม ลานพระราหูนะฮะตรงนี้เป็นลานเลยฮะแล้วก็มีรูปโลกนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะเราก็จะแผนภาพให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผม ตรงนี้เป็นลานพระราหูเลยฮะลานพระราหูนะฮะครับ ลานพระราหูเลยฮะครับผมครับครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะเราก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนะฮะที่นี่นะฮะลานพระราหูนะฮะครับผมปัด ปัดเป่าเรื่องความทุกข์ของเราอะฮะครับผมนะฮะ ก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยนะฮะครับ ใครมีทุกข์มีร้อนอะไรก็มาปัดเป่าเอาความทุกข์ออกไปนะฮะนะฮะครับผมตรงนี้เป็นลานพระราหูนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าลานพระราหูเป็นจุดสำคัญนะฮะ ถ้าใครมาก็ต้องกราบไหว้ขอพรลานพระราหูนะฮะเขาได้ปัดเผา ปัดเป่าเรื่องความทุกข์อะไรเงี้ย นะฮะ กลับไปก็ได้มีแต่ความสุขนะฮะครับผมนะฮะครับผมลานพระราหู ตรงกลางก็เป็นรูปโลกนะฮะรูปโลกนะฮะครับครับครับสวยงามนะฮะสวยงามนะฮะครับผม เป็นสถานที่แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะฮะครับผมนะฮะครับครับ เอ่อถ้ามาที่สุพรรณแล้วก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนะฮะ ที่เทวสถานแห่งนี้ที่จังหวัดสุพรรณนะฮะ อำเภอศรีประจันนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ อำเภอศรีประจันนะฮะเทวสถานนะฮะครับผม อันนี้ก็เป็นลานเลยนะลาน สมเด็จปางประธานพรนะฮะครับผมมีทุกปางฮะมีทุกปางนะฮะ พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะ นะฮะ ก็ตอนนั้นเราถึงเวลาแล้วฮะถึงเวลาที่จะ เออเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ก็จะต้องเดินทางต่อนะฮะ ไป ที่วัด วัดเขาดินนะฮะสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะ องค์นี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะฮะพระพิฆเนศนะฮะ เข้ามาที่นี่เราก็ต้องกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะฮะครับผม คือปางครอบครัวมีความสุขนะฮะปางครอบครัวมีความสุขนะครับ นะฮะเราก็ต้องกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะฮะครับผมกราบไหว้ขอพรเราก็จะ คิดอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะฮะครับครับครับ สวยงามมากนะฮะพระพิฆเนศนี่นะฮะครับผมครับ ตรงนี้ก็เป็นลานองค์นาคราชนะฮะครับผมจุดนี้ก็จุดสำคัญนะฮะ เพื่อนๆนะฮะมามาที่นี่นะฮะยังไงก็ห้ามพลาดนะฮะหกจุดที่ผมบอกไปนะฮะครับผม เอ่อเดี๋ยวก็จะพูดใหม่ก็ได้นะฮะ ข้าเป่าไหว้ที่พระพุทธเทวสถานแห่งนี้ที่จังหวัดสุพรรณนะฮะมีอยู่หกจุดนะฮะจุดที่หนึ่งสมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะพรหมรังสีหลวงปู่ทวดนะฮะที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ประธานพรนะฮะครับผมจุดที่สองจุดที่สามเนี่ยก็ตรงนี้นะฮะพญาอนันตนาคราชนะฮะครับจุดที่สี่ก็เป็นกุมารจุกนะฮะของวัดชัยมงคลนะฮะครับผม แล้วก็จุดที่ห้าเนี่ย พระพิฆเนศนะฮะปาง ปางครอบครัวมีแต่ความสุขนะฮะครับผมนะฮะพระพิฆเนศนะฮะ แล้วก็ลานพระราหูที่ผ่านมานะฮะครับผม นะฮะโอเค ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ นะฮะเอ่อ อี พี สามนะฮะ เอ่อวัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมยังไงก็ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะเอ่อก็ผมเองเนี่ยก็ต้องเดินทางต่อนะฮะก็ต้องจบคลิป อี พี สาม แล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อี พี สี่ นะฮะ เอ่อของช่อง tongpaitongma นะฮะสวัสดีครับ
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark, you can't see, I'll be the light to guide you. We found out what we made of when we are called to help a friend in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do.